ครับ เราได้ กำชับนะครับการใช้ เครื่องมือในการควบคุมฝูงชน นะครับให้เป็นไปตามระบบเป็นตามระเบียบนะครับมีการประกาศเตือน พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน นะครับและแพทย์อาสาให้ออกจากพื้นที่ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังอาจจะมีพี่น้องสื่อมวลชนที่ยังออกไม่ทัน นะครับและอาจจะโดนลูกหลงในช่วงชุลมุนในส่วนนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยท่านรับทราบแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะไปเยี่ยม นะครับ
ครับขุนแก้วรอริน channel นะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมพบกับการแถลงของตำรวจหลังม็อบรีเด็มนะครับ
สถานการณ์
เข้าใจว่ามี
การชุมนุม เมื่อ
ผู้บัญชาการเขาเรียกว่า
ช่วงเย็นวันที่ 20 มีนาคม
ผบชน.มาแถลงด้วยนะครับกับคุณปิยะต๊ะวิชัย
2564 นะครับ ก่อนที่จะลงรายละเอียดผมขออนุญาตย้ำหลักการสำคัญ 3 เรื่องนะครับ เรื่องที่ 1 ผมย้ำทุกครั้งนะครับว่าการชุมนุม ในห้วงเวลานี้ ยังเป็นความผิดตามกฎหมายอยู่นะครับโดยเฉพาะกฎหมาย 2 เรื่องก็คือพรก.บริหาร ราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินกับพรบควบคุมโรคติดต่อนะครับสองเรื่องนี้เรายังคงต้องเดินหน้าที่จะ ดำเนินการเพื่อควบคุมสถานการณ์ในประเทศเกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อนะครับ หลักการอันที่2นะครับ เราจำเป็นต้องใช้เครื่องกีดขวางในบางพื้นที่การชุมนุมเนื่องจาก อันที่1ก็คือเกรงว่าจะกระทบกับสถานที่สำคัญของทางราชการนะครับ และเหตุผลอันที่2คือเราไม่อยากให้ผู้ชุมนุมเนี่ยกระทำความผิดและเราจำเป็นต้องดำเนินการกฎหมายตามกฎหมายไปมากกว่านี้ ระงับยับยั้งไว้ระดับหนึ่งยังดีกว่าที่จะเกิดความเสียหายทั้งกับตัวผู้ชุมนุมเองและกับสถานที่ราชการสำคัญนะครับ หลักการข้อที่3นะครับก็คือ การระงับยับยั้งผู้ชุมนุม ไม่ให้ไปทำลายสถานที่สำคัญทำลาย สิ่งกีดขวาง เรามีมาตรการ ระงับยับยั้งที่เป็นมาตรการตามกฎหมายและเป็นมาตรการที่ ผมจะใช้คำว่า ได้รับการยอมรับในระดับสากลแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า หลักการสำคัญต้องไม่เป็นอันตราย กับชีวิตของผู้ชุมนุมนะครับเราพยายาม ดูแลสถานการณ์ให้เกิดความสงบและไม่เกิดความรุนแรงให้มากที่สุดมีการบอกเตือนทุกระยะ ที่สำคัญนะครับ เรามีการบอกว่าพื้นที่นี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้อง จัดการ เคลียร์ ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ออกไปเนื่องจากเป็นมาตรการในการควบคุมพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำลงไป เรายืนยันนะครับว่าทำไปเพื่อรักษากฎหมายนะครับนั่นก็เป็นมาตรการ3เรื่องที่ผมอยากจะยืนยันทุกครั้งที่มีปฏิบัติการนะครับลำดับต่อไปนะครับทางโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยจะมาสรุปเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็ผลการปฏิบัติให้สื่อมวลชนได้รับฟังครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับสำหรับ เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะได้รับทราบในส่วนหนึ่งแล้ว นะครับก็อยากจะฝากเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับเริ่มจากเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกาได้มีกลุ่ม ผู้ชุมนุมนะครับเริ่มชุมนุมกันใน2พื้นที่นะครับพื้นที่แรกก็จะเป็นบริเวณท้องสนามหลวงบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ นะครับและอีกพื้นที่หนึ่งก็คือบริเวณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับบริเวณด้านหน้าของร้านแมคโดนัลล์ นะครับ เวลา 17:22 น.นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณหน้าแมคโดนัลล์นะครับได้มีการรวมตัวกันและตั้งขบวนกันเพื่อที่จะเดินทางมาสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณหน้า โรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับ เวลา 17:35 น.นะครับท่านผู้กำกับสน.ชนะสงคราม พันเอกสนองได้มีการประกาศแจ้งเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับบริเวณ ริมท้องสนามหลวงด้านหน้าอนุสาวรีย์แม่พระธรณีบีบมวยผม นะครับแจ้งเตือนอย่างที่ท่านโฆษกว่าการชุมนุมในขณะนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย นะครับในหลายๆมิติไม่ว่าจะเป็น ตามพรกฉุกเฉิน ตามประกาศฉบับที่ 5 ของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินลงวันที่ 5 มีนาคม นะครับเป็นความผิดเกี่ยวกับพรบควบคุมโรค นะครับแต่ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับกลับผลักดันเจ้าหน้าที่นะครับออกจากบริเวณนั้น นะครับมีการโห่ไล่และมีการลุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต้องถอยร่นออกมาในที่ปลอดภัย นะครับ เวลา 18 นาฬิกากลุ่มผู้ชุมนุมได้ทำการรื้อ สิ่งกีดขวางบริเวณท้องสนามหลวงแนวที่ 1 ออกจากบริเวณที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งเตือนเอาไว้ นะครับ ต่อมาเวลา 18:30 น.กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการพยายามนะครับเคลื่อนย้าย แนวสิ่งกีดขวางหรือตู้คอนเทนเนอร์ นะครับมีการใช้ ลวดสลิง นะครับแล้วก็ ร่วมกันนะครับ เคลื่อนย้ายขณะเดียวกันมีกลุ่มผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับได้ใช้สิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็น ท่อนเหล็กท่อนไม้ นะครับและ หนังสติ๊ก นะครับลูกแก้วลูกเหล็ก ตลอดจน ระเบิดบางชนิดนะครับโยนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ และก็บางส่วนจะเป็นระเบิดที่มีลักษณะ วัสดุที่สามารถติดไฟได้ง่ายนะครับโยนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ เวลา 18:50 น.นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางหรือตู้คอนเทนเนอร์อีกหนึ่งตู้ นะครับเปิดเป็นช่อง นะครับและก็มีการพยายามที่จะบุกรุกไปในบริเวณที่เจ้าหน้าที่ตำรวจห่วงห้าม นะครับและมีการประกาศเตือนไว้ทุกระยะ นะครับจะสังเกตได้ตามภาพว่าจะมีการใช้ทั้งวัตถุระเบิดนะครับและอาวุธต่างๆที่ ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและก็พยายามที่จะบุกรุกเข้าไป มีกลุ่มผู้ชุมนุมอีกส่วนหนึ่ง นะครับได้ ทำอันตราย นะครับโดยมีการทุบทำลายสิ่งของของทางราชการ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับม้านั่ง นะครับแล้วก็แผงเหล็ก นะครับแล้วก็นำวัตถุดังกล่าวนะครับมาทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักษาการอยู่ในบริเวณนั้น นะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการประกาศเตือนผู้ชุมนุม ให้หยุดการดำเนินการเช่นนั้น นะครับแต่กลุ่มผู้ชุมนุม ก็ไม่ได้หยุดการดำเนินการ นะครับกลับดำเนินการพยายามที่จะบุกไปในพื้นที่ห่วงห้ามนะครับโดยมีลักษณะที่เป็นอันตรายมีความเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ นะครับในบริเวณสถานที่ราชการสำคัญ นะครับที่อยู่ในรอบบริเวณนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมีความจำเป็นจะต้องใช้ การฉีดน้ำเพื่อเตือนกลุ่มผู้ชุมนุม นะครับ เวลา 19:20 น.กลุ่มผู้ชุมนุมพยายามบุกเข้าไปในบริเวณสถานที่ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาการอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เคลื่อน นะครับชุดควบคุมฝูงชน นะครับมาดำเนินการแก้ไขปัญหา นะครับและจากนั้น ได้มีการพยายามผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมออกจากบริเวณท้องสนามหลวง นะครับ จนกระทั่งเวลา 20:50 น.นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะ รักษาพื้นที่ท้องสนามหลวงไว้ได้นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมก็กระจายตัวออกไปในสองพื้นที่หลักๆนะครับโดยเป็นบริเวณที่หนึ่งก็คือบริเวณสะพาน พระปิ่นเกล้า นะครับเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าและบริเวณโดยรอบ บริเวณที่สองก็คือบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แยกคอกวัวและพื้นที่โดยรอบครับ จากนั้นนะครับเวลา 21:40 น.นะครับได้มีการ จุด นะครับเพลิง ในบริเวณพื้นที่ต่างๆนะครับโดยรอบพื้นที่ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นบริเวณถนนราชดำเนินบริเวณด้านหน้ากองสลากนะครับบริเวณสนามหลวงนะครับ ด้านหลัง ของโรงแรมรัตนโกสินทร์บริเวณเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าและพื้นที่อื่นๆนะครับมีการทุบทำลายทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีการเผารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลายคันบริเวณ สะพานวันชาติ นะครับแล้วก็มีการทุบทำลายและก็วางเพลิงเผารถยนต์ของทางราชการและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน จนกระทั่งเวลาประมาณ 00.30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะ รักษาการนะครับแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้ตามปกตินะครับซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมและควบคุมตัวนะครับผู้กระทำผิดในเบื้องต้น นะครับได้ทั้งสิ้นจำนวน20 นาย นะครับขณะนี้ได้นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี นะครับในข้อหาหลักๆก็คือ นะครับร่วมกันชุมนุม นะครับ โดยผิดกฎหมายตามพรกฉุกเฉินมาตรา 9 นะครับประกอบกับประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับทางด้านความมั่นคงฉบับที่ 5 ลงวันที่ 5 มีนาคม นะครับเป็นข้อหาที่ 1 ส่วนข้อหาที่ 2 ก็คือมั่วสุมในลักษณะที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรค นะครับเป็นความผิดตามพรบควบคุมโรคนะครับ ส่วนในข้อหาที่ 3 นะครับก็คือ สมคบกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปนะครับก่อความสงบวุ่นวายในบ้านเมือง นะครับโดยใช้อาวุธและใช้กำลังประทุษร้าย นะครับเป็นความผิดตามมาตรา 215 วรรค 1 และวรรค 2 นะครับนอกจากนี้ยังมีการกระทำผิดนะครับเป็นการทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ นะครับมีการร่วมกันต่อสู้ขัดขวาง นะครับ เจ้าพนักงาน นะครับมีการ สมคบกันตั้งแต่3คนขึ้นไปนะครับต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน นะครับและทำร้ายเจ้าพนักงานโดยใช้อาวุธซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา 138 และมาตรา 140 นะครับบางส่วน นะครับผู้กระทำผิดบางส่วน ที่เราเห็นตามภาพนะครับที่ปรากฏตามสื่อมวลชนและกระทบจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก นะครับมีการกระทำผิดตามมาตรา 112 อย่างจงใจ นะครับซึ่งในส่วนนี้ท่านตำรวจคงจะต้องดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดทั้งหมดโดยเคร่งครัดตามกฎหมายต่อไป นะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ได้รับ บาดเจ็บ นะครับจากการ ปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้นะครับ เรา มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับจำนวนทั้งสิ้น 9 นายนะครับแล้วก็รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระอีก 2 นาย นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้รับ ถูก ของแข็งนะครับกระทบกระแทกนะครับ บริเวณศีรษะ นะครับบริเวณร่างกายและจุดต่างๆ นะครับและที่น่าเป็นห่วง 1 นายนะครับกะโหลกศีรษะแตกซึ่งขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ห้อง ICU โรงพยาบาลตำรวจครับ ก็ในส่วนนี้ก็คงเป็นข้อมูลข่าวสารที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ประชาชนและสื่อมวลชนได้รับทราบครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นการสื่อสถานการณ์ทั่วไปให้กับสื่อมวลชนต่างประเทศได้ทำความเข้าใจครับเชิญน้องไวกิ้งสรุปเป็นภาษาต่างประเทศครับ
According to the protest on March 20, 2021 at Sanam Luang caused violence against police officers. 11 of the officers have serious injuries on their heads from being hit by the bricks, and some of them were injured by the shrapnel from the ping pong bombs. However, it is forbidden to gather at any place or do any act which incites unrest. Police officers must end activity in order to reduce the risk of injury to members of the public and secure the government property.
ผู้ต้องหา นะครับอย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบว่ามีกลุ่มมวลชนบางกลุ่มนะครับที่ได้กระทำผิด นะครับโดยที่มีลักษณะกระทบจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยรวม นะครับเราในส่วนนี้ก็คงจะมีการดำเนินคดีตามมาตรา 112 นะครับส่วนความผิดอื่นๆนะครับก็อย่างที่กล่าวไว้นะครับโดยเฉพาะความผิดที่ ก่อความสงบ ก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองตามมาตรา 112 นะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นความผิดนี้ ประกอบกับความผิดตามพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรค นะครับส่วนความผิดอื่นๆที่เป็นความผิดเล็กน้อยเช่นเมาสุรา นะครับหรือพกพาอาวุธแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการเปรียบเทียบปรับไปเรียบร้อยครับ
สรุปว่าความผิดตามมาตรา 112 เมื่อวานจับได้แล้ว
ก็บางส่วนถูกจับได้แล้วแต่บางส่วนอยู่ระหว่างติดตามจับกุมตัวครับแต่ในรู้ตัวผู้กระทำผิดเรียบร้อยครับ
การชุมนุมเมื่อวานตำรวจมีการประเมินนะครับว่าสถานการณ์จะนำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงอย่างที่เกิดขึ้น
ก็จริงๆแล้วนะครับอย่างความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นหลักอยู่แล้ว นะครับก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นฝ่ายที่จะต้องตั้งรับและรักษากฎหมายนะครับมีหน้าที่ในการรักษาความสงบและก็รักษาสมบัติ นะครับสาธารณสมบัติและก็โบราณสถานสำคัญของประเทศชาติครับ
การชุมนุมโดยไม่มีแกนนำนี่มัน เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของตำรวจนะครับ
ก็จริงๆแล้วนะครับลักษณะการชุมนุมเนี่ยอย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบ กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอ้างว่าไม่มีแกนนำ นะครับแต่จากการสืบสวนเชิงลึกนะครับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมก็คงมีแกนนำอยู่ตามปกติแต่ไม่ปรากฏตัวเท่านั้นเอง
พยานหลักฐานเราไปไม่ถึงแกนนำหรือยังไงครับ
ก็ในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานถ้ามีพยานหลักฐานเชื่อมโยงนะครับมีความโยงใยนะครับมีพยานหลักฐาน ชัดเจนนะครับยืนยันว่าเราดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน
สอบถามนิดครับที่ว่ามีการจับกุมทั้งหมด20คนเนี่ยมีการปล่อยตัวไปได้กี่คนและยังถูกดำเนินคดีเพื่อรอฝากขังที่ไหนอย่างไรบ้าง
ก็ในส่วนนี้นะครับทั้ง 20 คนเนี่ย จะอยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าพนักงานตำรวจนะครับนอกจากที่เป็นความผิดเล็กน้อยเนี่ยที่มีการเปรียบเทียบปรับไม่ได้รวมในส่วนนี้ครับ
20นี่คืออยู่
ใช่ครับ
แล้วปล่อยไปกี่คน ที่ว่าปล่อยไปความผิดเล็กน้อย
ก็ที่มีการเปรียบเทียบปรับประมาณ5 คนครับ
แสดงว่าจับกุมทั้งหมดคือ5
ครับ
คนถูกต้อง
ใช่ครับ
ตอนนี้นี่นำตัวไปอยู่สน.อะไรหรือว่าที่ไหนนะคะที่ยังไม่ทราบ
ผู้ต้องหาส่วนใหญ่จะถูกส่งตัวไปควบคุมที่สถานที่ควบคุมนะครับที่ กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1นะครับที่ปทุมธานีครับ
ครับอยากให้ท่านช่วยอธิบายภาพนี้หน่อยครับว่า อาการของคุณตำรวจนะครับรถคันนี้ จากเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ภาพนี้น่าจะเป็นบริเวณ แยกคอกวัวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยที่เป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะครับที่เป็น ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกว่ากลุ่มจรยุทธ์นะครับรุมทำร้ายนะครับและขับรถหนีครับ
คุณตำรวจเป็นยังไง
ก็อาการตำรวจบาดเจ็บ ก็ รายนี้ไม่ ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
คือรายนี้อาจจะไม่ได้สาหัสแต่ภาพรวมอันนี้เป็นหนึ่งในภาพความรุนแรงที่เราพบนะครับแต่ภาพรวมบางส่วนที่อาจจะไม่ได้นำมาเสนอเนี่ย เจ้าที่ตำรวจบางคนสาหัสนะครับสาหัสกระทบกระเทือนสมองเนี่ยเวลานี้อยู่ห้อง ICU นะครับ
พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยถือเป็นพฤติกรรมของผู้ชุมนุมที่เป็นการคอยตามหรือเป็นพฤติกรรมจงใจที่จะสร้างความรุนแรง
ก็ดูแล้วกลุ่มผู้กระทำผิดส่วนใหญ่เนี่ยน่าเดิม นะครับ
ก็เป็น
ก็พี่น้องประชาชนคงตัดสินตรงนี้แล้วกันว่ามีความจงใจหรือว่าเป็นเหตุบังเอิญ นะครับ เพราะกลุ่มจักรยานยนต์พวกนี้เนี่ยก็คือกลุ่มเดิมตั้งแต่สามย่านมิตรทาวน์ นะครับยังมีอีกหนึ่งภาพครับที่อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชน นะครับโดยเฉพาะนักสื่อโซเชียล นะครับเราอยากจะประกาศหาตัวบุคคลคนนี้
คนนี้ทำอะไร
เนี่ยครับคือมือระเบิดที่ขว้างระเบิดใส่เส้นตำรวจนะครับจำนวน หลายลูกมากนะครับ และพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนใครมีเบาะแส นะครับถึงบุคคลคนนี้นะครับขอให้แจ้งให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลทราบนะครับแจ้งให้กองบังคับการสืบสวน สอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือท่านผู้กำกับสน.ชนะสงครามได้ครับ
ระเบิดที่เขาปาเป็นระเบิดลักษณะยังไงครับ
ในระหว่าง ทำการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและที่ EOD ครับ
ได้สร้างทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะจากเคสของไปครับที่
ระเบิดจะมีหลายชนิดครับซึ่งในขณะนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับถ้า พยานหลักฐานปรากฏว่าเป็นวัตถุระเบิดนะครับที่อยู่ใน ข่ายที่เข้า ยุทธภัณฑ์ นะครับผู้ต้องหาก็จะมีความผิดสูงขึ้นอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ
ครับในส่วนภาพนี้ท่านบอกให้นักสื่อโซเชียลครับ ดูว่าเป็นมือระเบิด แต่ภาพที่เขาปรากฏเนี่ยเขาถือมือข้างซ้ายเอาข้างขวาและข้างซ้ายเขาเหมือนเป็นลักษณะใช้หนังสติ๊กอะครับตกลงเขายิงระเบิดด้วยหนังสติ๊กครับ
มีทั้งหลายอย่างครับทั้งหนังสติ๊กด้วยแล้วก็ปาระเบิดด้วยนะครับ
ในส่วนตรงนี้ภาพของคนนี้ครับคนที่ใส่เสื้อดำและถืออาวุธปืนคล้ายอาวุธสงครามตรงนี้ ท่านได้นำมาให้นักสื่อโซเชียลช่วยติดตามหาไหมครับเพราะเขาถืออาวุธสงคราม
ก็ ในส่วนนั้นเนี่ยเราเริ่มพอมีเบาะแสแล้ว ครับ
ตามคลิปที่ปรากฏที่มีการใส่หมวกคล้ายหน่วยงาน
ใช่ครับแล้วก็ถือคล้ายๆอาวุธปืนครับ
ใช้งานเป็น เป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นในส่วนของผู้ชุมนุม
อยู่ในส่วนผู้ชุมนุมครับ
แล้วที่หลักเกณฑ์ในการประเมินการใช้กระสุนยาง ตรงนี้ตำรวจมีการใช้หลักเกณฑ์หรือการประเมินสถานการณ์หรือการมีการสั่งการอย่างไรบ้างไหมครับเพราะว่าในเมื่อวานนี้มีในส่วนของสื่อเองได้โดนลูกหลงตรงนี้ครับในส่วนตำรวจดำเนินการยังไงครับ
ครับก็ในส่วนนี้นะครับ เราได้ กำชับนะครับการใช้ เครื่องมือในการควบคุมฝูงชน นะครับให้เป็นไปตามระบบเป็นตามระเบียบนะครับมีการประกาศเตือน พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน นะครับและแพทย์อาสาให้ออกจากพื้นที่ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังอาจจะมีพี่น้องสื่อมวลชนที่ยังออกไม่ทัน นะครับและอาจจะโดนลูกหลงในช่วงชุลมุนในส่วนนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยท่านรับทราบแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะไปเยี่ยม นะครับ
อย่างขออนุญาตครับอย่างเมื่อวานครับมีคนโดนเหมือนกับลักษณะกับของกระสุนจริงนะครับสำหรับผู้ก่อเหตุพอจะทราบไหมครับว่ามาจากกลุ่มไหนครับ
ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลข่าวสารตรงนั้นนะ
ครับ
ครับ
ครับเพราะมันคือมันชุลมุนแหละ
แต่ว่ามันคือจนไม่สามารถใช้
นอกเหนือจากตำรวจ
ก็อาจจะออกไม่ทัน
เรามีข้อมูลของผู้ได้รับบาดเจ็บไหมครับตำรวจมีไหมว่าผู้ได้รับบาดเจ็บจริงๆนอกเหนือจากเจ้าหน้าที่มีกี่คนแล้วมีคนเสียชีวิตไหมไกล่เกลี่ยกันได้แล้ว
ก็จาก พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับลูกหลง นะครับประมาณ11รายนะครับข้อมูลจากศูนย์เอราวัณ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เพิ่มเติมนิดนึงค่ะนอกเหนือประเด็นเรื่องที่ว่ามีตำรวจแอบถ่ายดาราคุณหมิวอะค่ะ
ครับ
เนี้ยแล้วจะมีการสอบสวนน้องยังไงบ้าง
ก็ในขณะนี้เรารู้ตัว ผู้กระทำผิดแล้วนะครับได้ก็เรียกตัวมาสอบสวนให้ปากคำนะครับได้ส่งโทรศัพท์ นะครับซึ่งเป็นของกลางในคดีเนี่ยไปทำการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับว่ามีการถ่ายจริงไหมมีการลบออกหรือไม่อย่างไร นะครับในส่วนนี้ถ้าพยานหลักฐานปรากฏชัดเจนว่ามีการกระทำผิดนะครับคงจะต้องมีการดำเนินคดีทั้งทาง อาญาและทางวินัยครับ
ส่วนอาญาถึงขั้นไหนยังไงครับโทษทางวินัย
ก็ถ้าศาลลงโทษถึงจำคุก ก็ต้องถูกไล่ออกปลดออกแน่นอน นะครับต้องดูผลคำพิพากษาครับว่าศาลจะพิพากษาเช่นไรอย่างไรนะครับ
รถที่ใช้วันนั้นคือเป็นรถของ
ทางการผู้ชุมนุม
เป็นรถของทางราชการที่
รถในบริเวณส่วนในสะพานพระปิ่นเกล้า
มานะครับในการส่งเสบียงอาหารครับ
ส่วนรถ
เดี๋ยวผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับการดำเนินการทางวินัยเนี่ยนอกจากเราจะดูผลคำพิพากษาแล้วบางครั้งถ้าผลคำพิพากษายังไม่ออกหรือปรากฏ
ทางแยกคอกวัว
พยานหลักฐานทางวินัยชัดเจนนะครับและสื่อได้ว่าเป็นการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงเนี่ยเราก็ดำเนินการไปก่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดไปสอดคล้องกันมันก็เพิ่มน้ำหนักพยานให้หนักแน่นขึ้นครับ
ขออนุญาตถามท่านรองปิยะครับเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าได้รับการสอบสวนแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเบื้องต้นคำบอกเล่าของคุณตำรวจคนนี้ยศสิบตำรวจโทคนนี้ให้ข้อมูลว่ายังไงครับว่ามีเจตนาที่จะละเมิดต่อดาราสาวคนนี้หรือไม่อย่างไร
ในเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การภาคเศษนะครับก็ในส่วนรายละเอียดอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับซึ่ง เป็นไปได้ตามที่คำให้การและก็เป็นไปไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับคงจะต้องสืบสวนสอบสวน เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งคงจะต้องไปดูสถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง นะครับว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยตรงตามคำให้การหรือไม่อย่างไรนะครับ
วันนั้นที่เขาเข้าห้องน้ำไปเนี่ยเขาไปทำธุระส่วนตัวนี้ ใครหนักใครเบาครับ
ก็อยู่ในสำนวนการสอบสวน นะครับแต่ว่าลักษณะห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำชั่วคราวเป็นห้องน้ำ เหมือนห้องน้ำสนาม ไม่ใช่ห้องน้ำถาวรนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องดูรายละเอียดเป็นรายๆไป นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยืนยันครับว่าถ้า เจ้าหน้าที่ตำรวจทำผิดนะครับต้องรับโทษเช่นเดียวกันกับผู้กระทำผิดอื่นๆทั่วๆไปครับ
ได้สอบถามไหมครับว่าทำไมวันนั้นทำไมถ้าเกิดว่าไม่ได้ปฏิบัติหรือล่วงละเมิดต่อดาราสาวคนนี้เนี่ยทำไมถึงต้องเร่งรัดขับรถออกไปทำไมไม่เคลียร์ให้จบจนกลายเป็นปัญหาเป็นประเด็น
ก็คงจะต้องวันพรุ่งนี้ครับ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยนัดตัวผู้ต้องหามาทำการสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เห็นทราบว่าคุณดาราคนนี้จะไปด้วยใช่ไหมครับสำหรับวันนี้
คาดว่าน่าจะไปด้วย ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยว
<laughs>